แต่ผมเองก็ไม่ได้สนใจไงราคาขึ้นลงบางทีเราชอบเราก็เช่าฮะ กิ่งผมก็เก็บไว้หลายองค์นะกิ่งหลวงปู่เริ่มเนี่ย ครับเราเองเราคิดว่าเราศรัทธาไว้ก่อนนะก่อนอื่นที่เราจะเช่าพระนะบางคนคิดว่าเช่าแล้วต้องหวังว่าจะขายให้ได้เลย อันนั้นคือผิดนะครับ เราต้องเช่าคิดว่าเราชอบก่อน ถ้าเราชอบเนี่ยเราศรัทธาก่อน ไอราคาขึ้นลงเนี่ยมันอยู่ที่ฟ้าลิขิตละ นะครับบางทีแบบอยู่ๆพระที่เรามีสะสมเนี่ยคุณต้องศรัทธาก่อน โอ้โหเดม สององค์ 2,000 ครับ เหม็นมากเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วต้องแอลกอฮอล์ด่วน ไปจับพระอะไรวะที่เหม็นนี่ องค์ไหนวะโคตรเหม็นเลย มือเหม็นไปหมดเลย
มาเลย ลองกินดูเลย
อะไรวะ แคบหมู
แคบปู
อ๋อนี่มึง
ลองเทสดูไงอ่ะ
สรุปมึงนั่งเอาตังค์ให้สรุปมึงกินแคปลิงเลยเหรอ โอ้ขอบคุณครับ
เทสดูว่ามียาพิษป่ะ
อย่าพิษป่ะ อะไรที่มานะของที่คนเอามาฝากบอยท่าพระจันทร์ไม่ต้องห่วงฮะไม่เคยได้กินฮะ เอ้ยอันนี้ของใครวาง เอาไว้ข้างนอกไว้ปนกันได้ไหม นี่ยัง อันนี้ยังไม่เอาครับ ยังไม่เล่นเลยจ้า ไอ้เบนซ์ โอ้วันนี้ข้อ400,000นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดครบ3 ล้านนะครับแล้วรวมถึง 1,000 แชร์นะครับ จะแจกช่องทางธรรมชาติของน้องฮะรู้จักช่องทางธรรมชาติ <laughs> ช่องทางธรรมชาติของน้องนะครับก็คือ ช่องทางที่สามารถติดต่อตัวใครตัวมันฮะ นะครับเดี๋ยวให้ครบ3 ล้านใจนะแล้วก็เอ้ยเหมือนเคยแจกบ้านหนูเคยแจกหนูวะ แล้วมีคนตามไปดูหนูไหม ประมาณ จริงมั้ย อ๋อเหรอโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ตัวผมเองยังไม่มีใคร follow ผมเลยนะฮะ ไม่มีใครเลยฮะ
ไลฟ์สดมีเด็กเชียร์พระดูไปรู้สึกสดชื่นจังเลยครับ
เด็กเชียร์พระอันนี้คือเด็กเชียร์พระเหรอ กลายเป็นเด็กเชียร์พระไม่ใช่เด็กเชียร์เบียร์นะเด็กเชียร์พระ เพิ่งเคยได้ยินเด็กเชียร์พระว่ะ
เชียร์แบบดูช่วย
เด็กเชียร์พระ แล้วสองคนนี้ใครอยู่วงการพริตตี้มาก่อนกัน ดูท่าทางน่าจะเป็นน้องปอนะ นุ่นเล็ก
คุณบอยทายบ้านเกิดน้องยัง มาเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็น้องคนนี้มาจาก เพชรบูรณ์ ใช่ไหม นี่จำไม่ได้อ่ะหนู ไม่
นี่ไง
บางกรวยอ๋อ
มาจากบางกรวยค่ะ
ชัยภูมิเหรอ เฮ้ยใช่ชัยภูมิเอาไม่ใช่เหรอ จำได้ว่ามีคน
ก็เดาใกล้ๆบ้านหนูเชียว
มีคนแทนผมเรื่องนะใครไม่รู้
เชียงรายป่ะ โอเคจบงั้นไม่ทายแล้ว
เสียแล้ว อย่างนี้เฮียก็รู้อย่างนี้เชียงราย
ครับ
ใต้แล้วมั้ง
นครศรีชุมพร
ภาคกลาง
อยู่เหนือลำปางอยู่ลำปาง เป็นไง เมืองรถม้า เพิ่งมาจากเมื่อวานเพิ่งมาจาก อย่างนี้องค์เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เป็นรอยเป็นอะไรหมดเลยเนี่ยอ่ะสององค์นี้เท่าไหร่ครับ โจ้ลองถาม ต้องแงะด้วยสององค์ชิ้นละ พระองค์หนึ่งหลักพันเอง เดี๋ยวดูคนอื่นต่ออะไรก็ได้ครับ มาด้วยกันใช่ไหมสองคนนี้เป็นพี่น้องกันป่ะเนี่ย เป็นพี่น้องกันมาฮะ องค์นี้เท่าไหร่ 2,500 ทำไมต้องเสียงดังด้วย อ่ะ 2,000 เอา <laughs> อันนี้ เก็บไว้ดีกว่าฮะเก็บไว้ครับเชื่อผม ไม่เก็บไว้ดีกว่าครับไม่เอาแล้วฮะ ใช่ครับจะเห็นว่าตกใจเลยผมเลยตกใจไม่เอามั่ง เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยไหนดูดิ เมื่อกี้พี่เขาเอาแคปเมื่อกี้พี่เอาแคปลิงมาให้อันนี้เป็นหนังลิงนะมาจากลพบุรีมึงแดกกันหมดเลย ไม่เหลือให้กูแดกเลย
ยาน
เหลือวิญญาณ
เฮียบอกพี่ว่ารอบหน้าขอ
โอ้โหนี่แคปลิงมึงแดกจะหมดเลย
ระวังไว้ด้วยนะแอบไว้ตรงไหน
หนูวางไว้ตรงไหน
ระวังนะระวังนะ อ้วนนะ
เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว โอเค
ส่งกลับไปที่บ้าน
<coughs> คือบางทีผมให้ราคาแล้วเมื่อกี้ถามว่าขายไหมขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ราคาพอให้ราคาปุ๊บตกใจ ตกใจคือจริงๆผมก็ไม่อยากซื้อนะเพราะผมไม่อยากซื้อเนี่ยตอนแรกแล้วว่าแบบ พอให้ราคาตกใจทีนี้บอกงั้นมันจะมาขายผมไม่เอาแล้วไม่อยากซื้อตกทำเป็นตกใจ ให้เขาเก็บไว้ไม่เอาละ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาครับ กลัวกลัวกลัวแก๊งสองป้าเนี่ยไม่เอาละกลัว เป็นไงผมขี้กลัวด้วยตั้งราคาแบบเหมือนถามแล้วตกใจเนี่ยผมไม่อยากคุยฮะ นี่กี่บาทเนี่ยตัดแหว่งๆกี่บาท หลวงปู่โต๊ะ 12,000โอเค พระแท้แต่ไม่สวยมันแหว่ง เป็นไงครับ เจอทำร้ายจิตใจกันนะเนี่ยไม่หรอกบางทีเขาตกใจไง ผมถามอะไรฮะพอให้ราคาบอกฮะ จะตกใจทำไม ไม่ต้องตกใจแล้วครับตกใจอย่างนี้ผมไม่อยากซื้อครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับศึก เท่าไหร่ครับอาจารย์นำศึกเท่าไหร่ครับ เอาองค์เดียวพอครับ แล้วหนู เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ60,000อ๋อ ขอบคุณมากครับมันเป็นบล็อกธรรมดาล้ำศึกหมดเลยอ่ะ สวยๆ10,000 กว่าบาทฮะ แต่ถ้าบล็อกนิยมก็50,000 40,000 50,000ได้อันนี้มันไม่สวย ครับครับขอบคุณครับ มันมีงานรถเมื่อไหร่ไม่รู้
มี28
มอเตอร์เอ็กซ์โปอ๋อ แล้วหนูไปไหม
ไปมา
ปีนี้ไปมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วสิ้นปีไปไหม
สิ้นปีหนูติดงานนอก
ติดงานนอกแปลว่าอะไร
งานนอกก็คืองานนอกที่ไม่ใช่งานใน Challenger อะ
อ๋อคือรับงานข้างนอกไปแล้ว
ใช่
แล้วอย่างเวลาไปเชียร์ BG เนี่ยเราต้องทำอะไรมั่งเต้นเหรอ อ้าว
ก็มีบ้างค่ะเดี๋ยวนี้มีบ้างค่ะมาเต้นอยู่แต่ว่าคือก็จะทำงาน มากขึ้นเช่นต้อนรับ VIP หรือน้องๆไปทำพิธีกรข้างสนามไลฟ์
เอาแปลว่าเรามีเงินเดือนจาก
เงินเดือนจะเป็นน้องรุ่นปัจจุบันค่ะ
เอาเรารุ่นก่อนไม่มีเงินเดือน
รุ่นอย่างก่อนอย่างปอจะถูกเรียกไปเป็นครั้งได้แต่
อ๋อโอ้เสียดาย เพราะ BG เป็นสโมสรที่มีเงินไง
เมื่อก่อนหนูก็ได้เงินเดือน
ถูกไหม
ตอนเซ็นสัญญาได้เงินเดือน
อ๋อ <coughs> อื้อหือ ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเล่นเลยอ่ะ พระแท้นะครับชุดเนี้ย ยังไม่เล่นกัน ก็ โอ้โหสั่งข้าวกินกันต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว แคบหมูก็แย่งกูแดกหมดเลย เขาเอามาฝากกูมึงกินมึงบอกว่าพิสูจน์จะดูว่ามียาพิษหรือเปล่ามันเล่นแดกหมดห่อเลยสองคน
เผื่ออยู่ก้นถุงเผื่ออยู่ก้นถุง
อ๋อ
คือที่ชิ้นบนเนี่ยไม่มีโอเคชิ้นเหมือนที่กันชิ้นล่างนี่ไง
อ่ะ อ่ะ อ๋อมึงเลยแดกหมดเลย
โอเค รอดปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยนะโอเคไม่เหลือให้กูแดกเลย
ปลอดภัยยกถุง
ของน้องที่เขาให้ไว้สองถุงต้องระวังนะ
ไม่เหลือแล้ว
พวกนี้มัน
ไม่เหลือแล้ว
กินไปหมดแล้วเหรอ
นี่
อ๋อแดกไปหมดแล้ว
ส่งไปที่บ้านเรา
อ๋อบ้านใครบ้านมึง
ไปซ่อนนะต้องอย่าลืมเลยถ้าลืมก็สวย
พวกนี้ต้องระวังเลยไม่ได้นะฮะ โอ้โหคนนี้มาจากอยุธยาตัวจริงเลยนะ เราขายยังไงอะเนี่ยชุดนี้ขายยังไงทั้งหมดเท่าไหร่ มาให้เหมาหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเท่าไหร่
950,000
950,000เอาแบบต่อเอาแบบไม่ต้องต่อเลยเท่าไหร่900,000 900,000มันแพงองค์ไหนอะ ไหนมีอะไรโดดเด่นเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะ950,000โอ้โหแพงอะไรวะเนี่ย
มีพระอยู่องค์เดียวเอาไปให้ดูได้ไหมครับ
ได้ครับโอ้โหอ๋อนี่เขียนราคาไว้แล้วนี่25,000เอา90,000 70,000โอ้โห เขียนราคาไว้เท่าไหร่60,000โอ้โห โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก950,000 ทั้งหมดเอาองค์เดียวได้ไหม คือเขียนราคามาแต่ละองค์นี่คือแบบ องค์เดียว อะไรนะ ต่อได้ผมไม่กล้าต่อเลยพระ ดูดิ เนี่ยเขียน70,000อ่ะตอนนี้ราคาเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ ใช่เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะ ดูเดือดมากอ่ะเอาแค่2องค์ได้ไหมเขาเขียนองค์ละ 5,000 อ่ะ เอาแค่2องค์ได้ องค์ละ 5,000 อ่ะ ไปพันที่ประตูน้ำ
เจอไหมเจอ ไม่เจอคุณบอยอะไรที่นู่น
นี่มาจากไหนครับเนี่ย มาจากอยุธยาจากอยุธยาขึ้นทางด่วนลงตรงนี้ถึงแล้วนะแต่เข้าไป พันที่ประตูน้ำ
ไปที่ประตูน้ำนั่งรอ2
โอ้โห
ชั่วโมงห้างเปิด
โอ้โหชีวิต
แต่ไม่เจอคุณบอยนะที่นั่น
อันนี้มาด้วยกันเหรอ มาคนเดียวด้วย โอ้โหแล้วพระไม่ใช่ด้วยอ่ะแล้วไปลงพันที่ประตูน้ำอีก ยังไม่ได้ตังค์นะฮะ
เดินหน้ามาเลยจ้ะเดินหน้ามาเลยจ้ะ
ยังไม่เอานะครับ โอ้โห บางคนไปพันทิพย์ประตูน้ำนี่คือแบบ คือคนละทิศคนละทางเอามาขอบคุณครับ คนนี้มีเท่านี้ใช่ไหมฮะ คือพระของพี่อ่ะเป็นพระแท้นะแต่จะไม่ค่อยเล่นกันมีว่าปากน้ำเนี่ยเก๊ โอ้โหเช่าอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวผมเลือกให้บางองค์แล้วกันนะ
อยู่โคราช
นี่มาจากโคราชเหรอ
ไม่เคย บอยแล้วไม่ตอบกลับก็เลยมา
ไม่ตอบกลับเลยมาเลย
อ๋อโอ้โหโมโหเลยมาเลยอยู่โคราชส่งรูปมาแล้วผมไม่ตอบกลับเลยโมโหมาเอง เอาพอดีว่างโอเคไม่ได้โมโหนะโอเค ถ้าโมโหโมโหไอ้อ้วนนี่นะ
ก็เลยมาเลยค่ะ
เลยมาเลยนะโอ้ผมเลยต้องดูเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย โอ้โห นั่งรถตู้มาด้วย
เกือบโอนตังค์ให้แอปอีกแล้ว ได้
ไอ้ ก็มาแงะนี่ก่อนนะ คือต้องเลือกให้พี่เขาอะดูแลว ย่อยสุดๆละเอียดเลย เดี๋ยวผมเลือกให้นะเผื่อพี่ได้ค่ารถ เนี่ย1 2 1 2 3ไอ้เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4ก็ได้อ่ะ4องค์ อันนี้ไม่เกี่ยว แยกมาก่อน เพราะว่าเผื่อพี่เขาได้ตังค์ ไอ้คนนึงไปไหนคนนึงไปกินข้าว ผัดหมี่โคราช
พี่บอยไปห้องน้ำหรือยังครับ
อีกสักพักก็ไปฉี่ครับ โอเค
บอกว่าคนเสื้อฟ้า
เคาะใจครบ3 ล้านเมื่อไหร่โอ้ได้520,000เองอะ ไม่มีใครเคาะเลยอะไม่มีใครอยากรู้ช่องทางธรรมชาติหนูเลยอะ ช่องทางธรรมชาติอันนี้คืนเข้ากัน โอ้โห ผมให้ 4,000 ย่อยแบบละเอียดเลย จะได้ค่ารถไม่เป็นไรนะไม่ขายไม่เป็นไรนะใช่ไม่มีพระ 3,000 แล้วกัน คือแบบละเอียดเลยย่อยแบบละเอียดจริงๆ มาจากไหนนะโคราช งั้นเลย 3,000 ได้ไหม คือไม่รู้ บางทีอยากจะช่วยเช่าเฉยๆพาไม่เล่นกัน เอา ให้เช่าอีก5แล้วกัน 4,500 ก็ได้ครับ มดเหมือนเดิมนะเข้ามา 4,500 เอา 4,000 พอขาดทุน500เข้าทางมดเลยนะมดบอกซื้อทีไรขาดทุนทุกที ใครอยากรู้ช่องทางธรรมชาติของน้องเขานะครับให้เคาะใจครบ3 ล้านนะครับแล้วก็แชร์ครบ1,000 แชร์โอ้แชร์แค่370กว่าเองอ่ะ ให้ครบ1,000 แชร์นะครับแล้วก็3 ล้านนะครับแต่คง มีคนไปแอดหนูแล้วใช่ไหม 3,000 กว่าคน
ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เสื้อเขียวชื่ออะไรไอ้น้องคนนี้เสื้อเขียวเสื้อฟ้า เสื้อเขียวใช่ไหม
เขียว
เขียวนะโอเค แหมตาบอดสีครับ ไม่กล้าบอกเลยฮะ
เขียวเนาะ
เขียว ใช่เขียวลายครามนี่ไง
ว่าคือเขียว
เขียว ช่วงนี้
เขียวมินทอส เขียวมินเขียวมิน
เขียวมิ้นโอเคนะครับกูชักเริ่มงงแล้วไม่รู้สีอะไร <coughs> โอ้โหเอาแล้วขอให้แท้ ขอให้แท้ ขอให้แท้แบบบุดบิดนะ อันนี้เก๊ อยากให้แท้แบบบุดบิดนะ ดีกว่าเก๊แบบเฉียดฉิว นะครับทุกคนมาขอให้แท้แบบบุดบิดนะครับ
ตลก
อยากได้พระแท้แบบบุดบิด เสื้อฟ้าเอ้ยแต่เขาบอกว่าเสื้อฟ้านะเว้ยเสื้อฟ้าอีกคนนึงใช่ไหมอีกคนนึงเสื้ออะไร เมื่อกี้น้องคนนั้นใส่อ๋อนั่นสีขาวนี่เขาบอกเสื้อฟ้า
ไม่ในกล้องอะไรนี่ไม่เหมือนกันกล้องสีเข้ม สีเขียวสวย
ไม่เดี๋ยวนี้มันเหมือนสีฟ้าเหมือนกันนะ ใช่ไหมในนี้มันสีฟ้านะ
เออใช่ในกล้องออกสีฟ้า
ขนาดคุณบอยยังใส่เสื้อสีน้ำเงินเลย
ตาบอดสี
อยู่ในกล้องเหมือนฟ้า
ในกล้องสีฟ้านะ
ออกเขียวๆ
แต่ของจริงนี่เขียวๆนะ
นี่นะ
คุณบอลเอก
ลูกค้าดีแต่ค่อยๆเอามา
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮียเคยมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ฮะสาม ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ที่เขาบอกขี้เกียจเอามาเยอะไงเอามาแค่นี้พอรอบละหน่อยรอบละหน่อย มาเที่ยวด้วยขี้เกียจแบกมา
เนี่ยมีวัดขุนจันทร์ด้วยอ่ะ
ครับ
มีวัดขุนจันทร์ มีหลวงวัดนวล แต่ แต่พระใช่เฮียคนที่มีหลวงปู่โตเยอะๆป่ะ
สวัสดี
อ๋อ คือพระอันนี้มันเป็นอะไรนะพระสังฆจายนาราธิวาสมั้งรู้สึก อันนี้วัดขุนจันทร์เหรอ วัดขุนจันทร์ก็ยิ่งไปกันใหญ่ไม่มีคนเล่นเลย นี่ขายได้พัน นี่ขายได้ อ่ะ3 องค์ 3,000เฮียลองดูก่อน